ปัจจุบันก็มีปัญหาปัญหาหนึ่งครับว่าเรามีเชื้อดื้อยาในอาหารในเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยฮะก็ต้องระวังเป็นพิเศษที่เชื้อพวกนั้นเนี่ยสามารถสร้างสารพิษในอาหารได้อาหารที่ตั้งไว้นานแล้วก็ทำให้จำนวนเชื้อเพิ่มจำนวนแล้วก็สร้างสารพิษมาอย่าไปซื้ออาหารที่ทิ้งไว้นานแล้วนะพยายามเลือกอาหารที่ปรุงสุก
ถ้าเรากินผักจะปลอดภัยไหมคะอาจารย์
เป็นคำถามที่ดีมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับประชาเชื้อรายการที่จะนำทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับจุลชีพอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกับทางด้านของเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่มาในอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดโรคท้องเสียเนี่ยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันตรายที่มากับเชื้อแบคทีเรียที่พบได้ในอาหาร วันนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ด้านแบคทีเรียนะคะ แล้วก็เชื้อดื้อยานะคะ มาพูดคุยเรื่องนี้ให้เราฟังค่ะ พบกับรองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ชาญวิทย์ ตรีพุทธรัตน์นะคะ จะมาพูดคุยกับเรื่องใน EP นี้แล้วให้เราฟัง
ครับผมสวัสดีครับผมชาญวิทย์นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่เชิญมาในรายการวันนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์วิชุดาจะมีคำถามพิเศษอะไรเลยหรือเปล่าครับ
ก็อยากเริ่มแรกก็อยากให้อาจารย์เกริ่นเกี่ยวกับอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของเชื้อที่พบในอาหารให้เราฟังก่อนดีไหมคะว่ามันเจอมานานแล้วหรือยังหรือว่ามันเพิ่งเป็นประเด็นมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะอาจารย์
อ๋อครับก็เชื้อแบคทีเรียนะครับก็พบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมรวมทั้งในอาหารของเราด้วยเพราะว่าเราก็กินอาหารบางครั้งก็ไม่ได้เป็นอาหารที่ทำให้สุกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีปริมาณเชื้อที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารตลอดเวลานะครับแต่
ค่ะ อืม
ร่างกายของพวกเราเนี่ยก็จะมีวิธีการที่จะกำจัดเชื้ออยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แต่เนื่องจากเชื้อแบคทีเรียบางชนิดมีความสามารถในการก่อโรคครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
จะต้องเป็นที่ต้องจับตามองเฝ้าระวังนะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคพวกนั้นนะครับซึ่งก็จะมีอยู่
ค่ะ
2-3 ตัวที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคหลักๆนะเช่นการทำให้เกิดอาหารเป็นพิษนะครับ
อืมค่ะ
ในกรณีที่เชื้อพวกนั้นเนี่ยสามารถสร้างสารพิษ
อืมค่ะ
ในอาหารได้อาหารที่ตั้งไว้นาน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้จำนวนเชื้อเพิ่มจำนวนแล้วก็สร้างสารพิษมาพอเรากินเข้าไปก็จะเกิดอาการอาหารเป็นพิษจะมีคลื่นไส้อาเจียนมีท้องเดินได้นะครับ
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือได้รับเชื้อจำนวนมากเข้าไปเลยจากการกินนะครับก็จะเกิดการแบ่งตัวของเชื้อแล้วก็ก่อโรค
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดท้องร่วงท้องเสียท้องเดินได้ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ถามถึงประวัติศาสตร์ของเชื้อนะว่า ทีนี้เชื้อก่อโรคในทางเดินอาหารเนี่ยจริงๆช่วงจะเข้าหน้าร้อนก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยแบคทีเรียซึ่ง
อืมค่ะ
ที่ก่อโรคในคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ในอุณหภูมิร่างกายได้ใช่ไหม37
ค่ะ
องศาเซลเซียสทีนี้ร่างกายของเราเทียบกับหน้าร้อนของประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็จะมีอุณหภูมิห้องหรือว่าอุณหภูมิทั่วไปใกล้เคียงกับทางในระบบของร่างกายเพราะฉะนั้นเชื้อพวกนี้ก็เลยจะเจริญเติบโตได้ดีนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเราไปทานอาหารที่ เตรียมไม่สะอาดนะครับก็จะมีเชื้อพวกนี้อยู่ในอาหารซึ่งโดยทั่วไปก็มักจะเป็นตามร้านค้าเนี่ยแหละครับที่ขายอาหารแล้วไม่ได้มีการอุ่นอาหารที่ถูกต้องแล้วก็วางทิ้งไว้ตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วเราไปซื้อตอนเย็นเนี่ยก็มักจะมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อพวกนี้เข้าไปแล้วก็จะเกิดอาการที่ว่าเป็นอาหารเป็นพิษหรือ ท้องเสียได้ซึ่งก็โดยทั่วไปนะคนไทยก็จะมีภูมิคุ้มกันพอสมควรเพราะเราได้รับเชื้อพวกนี้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ในวัยเจริญพันธุ์ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ในเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าได้รับเชื้อไปไม่มากภูมิคุ้มกันของกลุ่มนี้จะน้อยนะก็จะเกิดอาการรุนแรงได้นะครับ
ค่ะ แล้วมันมีอันตรายที่แฝงอยู่ที่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงไหมคะอาจารย์นอกจากการท้องเสียหรือว่า
ก็มีฮะมีประเด็นที่ว่าพอเราเกิดโรคติดเชื้อเนี่ยนะฮะในทางปฏิบัติทั่วไปเนี่ยก็จะต้องให้ยาต้านจุลชีพในการฆ่าเชื้อเนี่ยครับแต่ว่าโรคทางเดินอาหาร ที่เกิดจากเชื้อเนี่ยบางครั้งมันไม่เป็นตัวเชื้อมันเป็นสารพิษนะครับเพราะฉะนั้นการกินแอนติไบโอติกหรือยาปฏิชีวนะนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นก็มีความพยายามจะรณรงค์นะฮะว่าเขาเรียกว่า rational drug use หรือการใช้ยาสมเหตุสมผลนี่เองนะครับว่าถ้าเกิดอาการท้องร่วงท้องเดินเนี่ยไม่จำเป็นต้องทานยาปฏิชีวนะครับจะหายได้เองภายใน3วันในกรณีที่เป็นเชื้อก่อโรคนะครับแต่ถ้าเป็นอาหารเป็นพิษเนี่ยจะหายได้เองภายใน24ชั่วโมงครับถึงแม้ว่าตอนที่เป็นนี่จะมีอาการทุรนทุรายมากนะฮะมันจะเป็นความไม่สบายตัวอย่างมากคลื่นไส้ผะอืดผะอมนอนไม่หลับอะไรก็ว่าไปเนี่ย แต่24ชั่วโมงแล้วก็จะหายเพราะฉะนั้นไม่ควรจะกินยาปฏิชีวนะใดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกที่โชคร้ายมากๆได้รับเชื้อเยอะ แล้ว3วันไม่หายเนี่ยฮะก็จะมีการติดเชื้อที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแพทย์ก็จะต้องให้ยาต้านจุลชีพแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการทางเดินอาหารนานเกิน3วันแล้วนี่ก็ต้องไปพบแพทย์นะครับแล้วก็ ถ้าแพทย์ให้ยาต้านจุลชีพก็มักจะดีขึ้นแต่ปัจจุบันก็มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับว่าเรามีเชื้อดื้อยาในอาหารนะครับเพราะจริงๆแล้วเชื้อดื้อยาเนี่ยมีมานานแล้ว อย่างที่อาจารย์วิชิราเกริ่นว่ามีประวัติศาสตร์เหมือนกันเนี่ย ความจริงเคยมีบันทึกฮะในการตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติว่ามีเชื้อดื้อยาระบาดในห่วงโซ่อาหารมาตั้งแต่ 1980 นะครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ40 กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่า เราก็ทำการศึกษาวิจัยตรงนี้มาฮะเราก็เลยรู้ว่ามันมี foodborne pathogen มาจากห่วงโซ่อาหารแล้วก็เป็นจากฟาร์มนะครับแล้วก็พวกเนี้ย จะมีประเด็นและว่าเราต้องการเพิ่มจำนวนผลิตภัณฑ์อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เป็นในปริมาณมากตาม วิวัฒนาการความทันสมัยของมนุษย์นะฮะที่จะมีอาหารโปรตีนสูงขึ้นนะฮะในราคาถูกเพราะฉะนั้นจะมีการเร่งให้สัตว์พวกนี้ไม่ป่วย ก็เลยมีการเสริม การกินด้วยให้แอนติไบโอติกเข้าไปนะฮะยาปฏิชีวนะแล้วทำให้สัตว์ไม่ป่วยก็จะได้โตเร็วเชื่อไหมฮะว่าไก่3กิโลกรัมเนี่ย โตแค่ 45 วันเท่านั้นเองนะ
อืม
45 วันจากออกจากไข่แล้วกลายเป็นตัวที่หนัก 3 กิโลกรัมเนี่ย
เป็น
ใช้เวลาแค่เดือนเศษ
ค่ะ
นะแล้วเราก็กินกันไปเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสปนเปื้อนเชื้อดื้อยาที่ไก่หรือสัตว์พวกนี้เนี่ย
อืม
มันได้รับแอนติไบโอติกแล้วก็ฆ่าเชื้อที่ไม่ดื้อยาไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นในตัวของสัตว์เหล่านี้ก็จะมีเชื้อดื้อยาหลงเหลืออยู่
ค่ะ
พอเมื่อผ่านการชำแหละแล้วก็การปรุงที่ไม่ถูกสุขอนามัยนะครับก็มีโอกาสจะได้เชื้อดื้อยาปนเปื้อนเข้ามาในห่วงโซ่อาหารอันนี้นี่เองครับ
อืม ค่ะ ค่ะฟังดูแล้วเหมือนจะอยู่ในเนื้อสัตว์ซะส่วนใหญ่นะคะอย่างนี้ถ้าเรากินผัก จะปลอดภัยไหมคะอาจารย์
เป็น ครับเป็นคำถามที่ดีมากครับทีนี้ผักเนี่ยจริงๆผักสดบางครั้งเราทานแบบสลัดนะฮะหรือส้มตำเนี่ย
อืม
ก็อะไรก็แล้วแต่มะนาวผักชีที่โรยหน้าเนี่ยฮะ
ค่ะอืม
บางครั้งการปลูกผักนี่เราใช้ปุ๋ยหมัก <laughs> ปุ๋ยคอกนะครับซึ่งเป็นมูลสัตว์ซึ่ง
ค่ะ
ก็คือมีเชื้อดื้อยาปนเปื้อนอยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยผมเดาว่ามีความ
อืมอยู่ดี ค่ะ
ที่จะต้องระวังมากนะแล้วก็มีความพยายามทางภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างกรมปศุสัตว์กับอย.เนี่ย
ค่ะ
เราก็พยายามรณรงค์
อืม
ให้ความรู้แล้วก็
ค่ะ
ควบคุมการใช้ยาต้านจุลชีพในการเลี้ยงสัตว์แล้วนะครับว่าไม่ให้ใช้ในการผสมอาหาร
ค่ะ
นอกจากสัตว์ป่วยค่อยรักษาอย่างนี้ครับก็คาดว่าในอนาคตอันใกล้ปัญหานี้จะลดลงครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะเห็นอาจารย์เอา prop มาด้วยนะคะวันนี้ให้อาจารย์กล่าวถึง prop ของอาจารย์สักนิดนึงค่ะ
ครับก็หนังสือฉบับนี้นะอ่านแล้วดีมากนะครับถึงแม้จะตีพิมพ์ปี 2009 นะครับ 2009 14 15 ปีมาแล้วนะครับเป็น
9
Foodborne Microbes นะฮะ Shaping the Host Ecosystem ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการที่มีเชื้ออยู่ใน environment อยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็กระจายไปอย่างไรพอดีมันมีประเด็นเรื่องของเชื้อดื้อยาอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยผมก็เลยชอบอ่านนะแต่จริงๆนี่
อืมค่ะ ได้ค่ะ
ในเล่มนี้มีประวัติศาสตร์ของเชื้อที่อยู่ในอาหารมาต้องอย่างที่บอก
อืม 1980
40 กว่าปีจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ก็เราก็ได้ฟังมาสักพักนะคะก็คิดว่าตอนนี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นปัญหานะคะใน ระดับของประชาชนทั่วไปค่ะอาจารย์คิดว่าเราจะสามารถช่วยหรือว่าป้องกันปัญหานี้ได้ยังไงไหมคะ
ครับ ก็ในสำหรับประชาชนทั่วไปนะฮะก็เรื่องการปรุงอาหารครับที่สำคัญมากการที่จะนำอาหารดิบเนื้อสัตว์ดิบมาปรุงอาหารเนี่ยต้องแยกเขียงนะครับมีเขียงสำหรับหั่นผัก
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เขียงสำหรับหั่นเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ปรุงให้สุกเป็นหลัก
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นกินร้อนช้อนกลางล้างมือนี่ก็ยังมาใช้ตรงนี้ได้นะกินร้อนนี่ก็คือทำให้เชื้อดื้อยาตายนะครับหรือเชื้อทั่วไปที่อยู่ในอาหารก็สามารถที่จะฆ่าได้นะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของผักสดผลไม้จริงๆเชื้อพวกนี้อยู่ทั่วไปหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังที่ตัวเราเองเท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีประเด็นว่าคนทั่วไปเนี่ย ที่ได้รับเชื้อไปแล้วก็จะไม่ได้เป็นโรคทุกรายนะครับ เพราะว่าเชื้อพวกนี้ก็อยู่กับเรามาตามวิวัฒนาการนะนอกจากเราโชคร้ายได้รับเชื้อไปเยอะเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ ก็จะเป็นโรคได้บ้าง นั้นก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ
อืม
ก็ทานไปให้สะอาดจะได้รับเชื้อน้อยๆ แล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันของร่างกายที่สร้างขึ้นมา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนไทยเราจะมีภูมิคุ้มกันเยอะกว่าคนต่างชาติ
ค่ะ
พวกต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยบางครั้งก็จะเกิดเรียกว่า travelers diarrhea เพราะเขาไม่มีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้แต่สำหรับคนที่มีความเสี่ยง เช่นเด็กเล็ก ผู้สูงวัย หรือผู้ที่เป็นมีโรคประจำตัวนะครับที่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดไปอย่างเช่นโรคมะเร็งเป็นต้นนี้ก็ต้องใช้อาหารที่สุกจริงๆ
ค่ะ
ห้ามทานผลไม้สดเป็นต้นอย่างนี้ครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในยุคที่เป็นหน้าร้อนนะครับก็อย่าไปซื้ออาหารที่ทิ้งไว้นานแล้วนะครับก็พยายามเลือกอาหารที่ปรุงสุกคัดสุกแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เรามาทานได้เลย ไม่ต้องไปทิ้งไว้นอกตู้เย็นหรือว่าทำให้เชื้อเพิ่มจำนวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็การรักษาก็ถ้าเกิดว่ามีท้องร่วงมากๆ คลื่นไส้อาเจียนมากๆ ขาดน้ำก็ต้องทานเกลือแร่นะครับ
อืมค่ะ
น้ำเกลือแร่ที่มีขายตามร้านขายยาทั่วไปผสมนะฮะก็ดื่มนะ
ค่ะ
24 ชั่วโมงควรจะหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือ 3 วันก็ถ้าไม่หายก็ไปหาแพทย์ครับ
ค่ะ ค่ะก็คือถ้าเกิดทนไม่ไหวอาการหนักยังไงก็ไปพบแพทย์ได้วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเชื้อแบคทีเรียนะคะในอาหารนะคะความ สำคัญความอันตรายของมันแล้วก็การป้องกันตัวเราเองนะคะว่าจะทำยังไงให้กินอาหารได้อย่างปลอดภัยนะคะก็ สุดท้ายนะคะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่อง Siriraj Microbiology ของเรานะคะแล้วก็ถ้า EP ต่อไปอยากทราบหรืออยากฟังเชื้อเรื่องอะไรนะคะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้นะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ